สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn กับครูโบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.3 ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม.3 เล่ม 1 ของอักษร หรือนักเรียนจะเปิดอีบุ๊กเล่มเดียวกันประกอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโบก็ได้นะคะ ในคลิปที่แล้วค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทบทวนกันหน่อยสิ การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสมีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะ หรือเพื่อ ผลิตเซลล์ขึ้นมาเพื่อไปทดแทนเซลล์ที่สึกหรอนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เรียนรู้การแบ่งเซลล์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั่นเอง ก่อนอื่นค่ะครูโบอยากให้นักเรียนลองไปทำกิจกรรม engaging activity กันก่อนนะคะ ลองเปิดหนังสือไปเลยที่หน้า 57 ค่ะ หรือว่าจะเปิด e-book ไปที่หน้า 63 ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะลองมา ใช้เวลาศึกษาดูการแบ่งเซลล์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสลงลึกกันไปนะคะ กิจกรรม engaging activity ค่ะ จะอยู่ที่บริเวณด้านล่างของหน้า 57 นั่นเองค่ะ ค่ะในกิจกรรมนะคะก็จะให้นักเรียนพิจารณาภาพการแบ่งเซลล์ของเซลล์ชนิดหนึ่ง แล้วระบุว่าเซลล์ชนิดนั้นคือเซลล์อะไรจำนวนเซลล์และโครโมโซมหลังการแบ่งเซลล์เมื่อเทียบกับเซลล์ตั้งต้นเป็นอย่างไรนะคะลองพิจารณากันค่ะ เซลล์ตั้งต้นก็คือเซลล์ข้างบนสุดนั่นเองนะคะ เซลล์สุดท้ายหรือเซลล์ลูกที่ได้ก็คือเซลล์ด้านล่างนั่นเอง คำถามแรกเลยคือการแบ่งเซลล์ชนิดนี้ค่ะคือเซลล์ชนิดใดนักเรียนดูจากเซลล์ลูกที่เกิดขึ้นมาเห็นรูปร่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะนั่นคือเซลล์ อสุจินั่นเองถูกต้องค่ะก็คือเป็นลักษณะของการแบ่งเซลล์อสุจินั่นเองนะคะจำนวนเซลล์แล้วก็โครโมโซมหลังการแบ่งเซลล์เมื่อเทียบกับเซลล์ตั้งต้นค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเซลล์ตั้งต้นเรามี1เซลล์ใช่ไหมคะส่วนเซลล์ลูกเราจะมีทั้งหมด4เซลล์ด้วยกันนะคะซึ่งเป็นเซลล์อสุจิทั้งหมด4เซลล์ค่ะพิจารณาที่ตัวโครโมโซมค่ะนักเรียนจะเห็นว่าตัวเซลล์ตั้งต้นของเราค่ะมีโครโมโซมทั้งหมด4แท่งนั่นเอง4แท่งหรือ2คู่ใช่ไหมคะแต่ว่าในเซลล์อสุจิค่ะจะเห็นว่าเซลล์อสุจิที่เป็นเซลล์ลูกแต่ละเซลล์เนี่ยค่ะจะมีโครโมโซมทั้งหมด2แท่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการแบ่งเซลล์อสุจินะคะจะเห็นว่าจำนวนเซลล์จำนวนโครโมโซมในเซลล์อสุจินะคะจะมีเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น ลักษณะการแบ่งเซลล์แบบนี้ค่ะเมื่อเราเทียบกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสที่เราได้เรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วค่ะนักเรียนจะเห็นความแตกต่างจำได้ไหมคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสค่ะ ลูกเซลล์ลูกที่ได้ออกมาจะมีจำนวน 2 เซลล์จากเซลล์ตั้งต้น 1 เซลล์ใช่ไหมคะ กับอีกหนึ่งอย่างก็คือจำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกค่ะ จะมีจำนวนเท่ากับโครโมโซมของเซลล์ตั้งต้นทุกประการ นี่ความแตกต่างระหว่างการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสกับการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์แบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั่นเองค่ะ ในวันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ ก็มาทบทวนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกันก่อนนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก็จะแบ่งออกเป็น 5 ระยะใหญ่ ๆ ด้วยกัน ก็คือเป็นระยะอินเตอร์เฟสค่ะ เป็นระยะเตรียมพร้อมนั่นเอง มีการสังเคราะห์สารต่างๆ ขึ้นมาเพื่อที่พร้อมในการแบ่งเซลล์นะคะ แล้วก็จะมีการจำลอง DNA ขึ้นมาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ โครมาตินค่ะ ที่เป็นโครโมโซมสายบางๆเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มมีการหดตัวขึ้นเป็นระยะต่อไปคือระยะโปรเฟสนั่นเองนะคะ สายโครมาตินเนี่ยจะหดตัวสั้นลงจนเห็นเป็นโครโมโซมที่มีรูปร่างเป็นปาท่องโก๋ชัดเจนนั่นเอง นิวคลีโอลัสจะเริ่มสลายตัวไปแล้วค่ะ แล้วก็เซนโทรโซมจะแยกออกจากกัน แล้วก็มีการสร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นมานั่นเอง ระยะต่อไปค่ะ คือระยะเมตาเฟสค่ะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะสลายตัวไปแล้วนะคะ เส้นใยสปินเดิลจะจับอยู่ที่เซนโทรเมียร์ของโครโมโซมนะคะ แล้วก็ทำให้โครโมโซมเนี่ยมาเรียงตัวกันอยู่ที่บริเวณกลางเซลล์ หรือเรียกว่าเมตาเฟสเพจนั่นเองค่ะ ระยะต่อไปค่ะ คือระยะแอนนาเฟสค่ะ เส้นใยสปินเดิลก็จะหดตัวนะคะทำให้โครมาติดที่อยู่ในโครโมโซมเนี่ยถูกแยกออกจากกันนั่นเอง ระยะสุดท้ายค่ะ คือระยะเทโลเฟสค่ะ โครมาติดก็จะมาเกาะกลุ่มกันอยู่ที่บริเวณขั้วเซลล์นะคะ แล้วก็จะมีการคลายตัวออกมาเป็นโครมาตินสายบางๆนะคะ เส้นใยสปินเดิลสลายตัวไปแล้ว แล้วก็จะมีการสังเคราะห์เยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็นิวคลีโอลัสเกิดขึ้นมานั่นเอง สุดท้ายก็จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมออกมาเป็นเซลล์ลูก 2 เซลล์ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกับการแบ่งเซลล์อีกแบบหนึ่งเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งต้นคลิปเนี่ยเราพูดกันไปแล้วว่า มีความแตกต่างระหว่างการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกับไมโตซิสยังไงบ้างนะคะ เราลองมาเจาะกันที่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ ไมโอซิสเนี่ยค่ะจะมีกลไกหรือมี ขั้นตอนในการแบ่งเซลล์ยากเยอะกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนิดหนึ่งนะคะ โดยที่ไมโอซิสเนี่ยจะมีการแบ่งเซลล์เราจะแบ่งออกเป็น2ระยะนะคะ ระยะแรกเราเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 1 กับอีกระยะหนึ่งเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 2 แต่ละระยะมีระยะย่อยยังไงบ้าง มาดูระยะการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 1 กันก่อนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยระยะอินเตอร์เฟส 1 ระยะโปรเฟส 1 เมตาเฟส 1 แอนนาเฟส 1 แล้วก็เทโลเฟส 1 ชื่อคุ้นๆไหมคะ เหมือนกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเลยใช่ไหมคะ แต่มี one เกิดขึ้นมานั่นเอง ระยะการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 2 ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นอีก 4 ระยะย่อยค่ะ ก็คือเป็นโปรเฟส 2 เมตาเฟส 2 แอนนาเฟส 2 แล้วก็เทโลเฟส 2 นั่นเอง มาดูรายละเอียดในแต่ละระยะกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยระยะไมโอซิส1กันก่อนค่ะ เมื่อกี้เรารู้กันแล้วนะคะว่าไมโอซิส1เริ่มต้นด้วยระยะอินเตอร์เฟส1ใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเลยค่ะ ระยะอินเตอร์เฟส1เนี่ยก็จะเป็นระยะของการที่เตรียมพร้อมเพื่อการแบ่งเซลล์ต่อไปนั่นเองนะคะ มีการสังเคราะห์สารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโน โปรตีน พลังงานต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการแบ่งเซลล์ แล้วก็มีการจำลอง DNA ขึ้นมาค่ะ ระยะต่อไปค่ะคือระยะโปรเฟส1นั่นเองนะคะ ความแตกต่างระหว่างโปรเฟส1ในไมโอซิสกับโปรเฟสเฉยๆในการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสก็คือนักเรียนจะเห็นว่าจะมีลักษณะของการที่ขาของโครโมโซมเนี่ยค่ะมันจะมาเกี่ยวกันนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการ crossing over นั่นเองนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของยีนของโครโมโซมที่อยู่เป็น homologous โครโมโซมกันเนี่ยค่ะทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะคะ นอกนั้นค่ะจะลักษณะคล้ายๆกันก็คือเส้นใยโครมาตินเนี่ยค่ะจะมีการหดตัว แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโครโมโซมชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเซนโทรโซมค่ะสร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นมา ความแตกต่างก็คืออยู่ที่จุดที่ครูโบเพิ่งพูดไปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือการเกิด crossing over ก็คือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันของโครโมโซม หรือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันของยีนนั่นเองค่ะ ระยะต่อไปค่ะเรียกว่าระยะ metaphase 1 นะคะ ก็จะคล้ายๆกันก็คือตัวโครโมโซมจะมาเรียงตัวกันอยู่บริเวณกลางเซลล์ แต่ที่ต่างกันกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสก็คือตอนการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเนี่ยโครโมโซมแต่ละแท่งเลยจะมาเรียงตัวกันบริเวณกลางเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วก็ระยะต่อไปจะมีการดึงแยกโครมาติด แต่ถ้าเป็นระยะของไมโอซิส1เนี่ยค่ะเมตาเฟส1โครโมโซมแต่ละคู่ค่ะ แต่ละคู่นะคะ จะมาเรียงตัวกันบริเวณตรงกลางเซลล์ เห็นไหมคะ มีความต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าระยะต่อไปจะมีความต่างชัดเจนค่ะ ระยะต่อไปเรียกว่าระยะ แอนนาเฟส1นั่นเองนะคะ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสระยะแอนนาเฟส1เนี่ยจะเป็นการแยกกันของโครมาติดของแต่ละโครโมโซมใช่ไหมคะ แต่ในระยะแอนนาเฟส1ของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะเป็นการแยกกันของโฮโมโลกัสโครโมโซม นักเรียนจะเห็นว่าตอนที่แยกออกไปเนี่ยค่ะจะเป็นโครโมโซม ที่มี2โครมาติดเลย เป็นปาท่องโก๋1อัน1ตัวนั่นเองเห็นไหมคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ระยะต่อไปค่ะ ก็จะเป็นระยะเทโลเฟส1นั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกันก็คือมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมา มีนิวคลีโอลัสสร้างขึ้นมา โครโมโซม 1 อันเนี่ยจะประกอบไปด้วย2โครมาติดนะคะ นี่คือความแตกต่าง จำนวนโครโมโซมค่ะ จะเห็นว่าตัวเซลล์ตั้งต้นของเราค่ะ โครโมโซมจะมีทั้งหมด 6 แท่ง เห็นไหมคะ แต่ในการแบ่งเซลล์ในระยะเทโลเฟส1เนี่ยค่ะ ในแต่ละเซลล์จะมีจำนวนโครโมโซมแค่ 3 แท่ง นี่คือความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสุดท้ายพอจบกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เราเลยได้เซลล์ลูกที่มีโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นระยะของไมโอซิส 2 ก็จะต่อเนื่องกันเลยนะคะจากไมโอซิส 1 ค่ะ ระยะแรกของไมโอซิส 2 ก็คือระยะโปรเฟส 2 นั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนเป็นกลไกวนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเห็นนิวเคลียสชัดเจน นิวคลีโอลัสจะเริ่มสลายตัว เซนโทรโซมจะมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นมานะคะ ระยะที่ 2 ค่ะ ของระยะไมโอซิส 2 ก็คือระยะเมตาเฟส 2 นะคะ ตัวเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายตัวไปแล้ว เส้นใยสปินเดิลยึดติดกับเซนโทรเมียร์ของโครโมโซมแต่ละแท่ง แล้วก็ทำให้โครโมโซมไปเรียงตัวอยู่บริเวณกลางเซลล์ ระยะที่ 3 ของไมโอซิส 2 ค่ะ ก็คือระยะแอนนาเฟส 2 นั่นเอง ก็จะถูกโครโมโซมแต่ละแท่งก็จะถูกดึงแยกโครมาติดออกจากกันนะคะ ระยะที่ 4 ก็คือเทโลเฟส 2 นั่นเองนะคะ เส้นใยสปินเดิลก็จะสลายตัวไป มีการสังเคราะห์ มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็มีการสร้างนิวคลีโอลัสขึ้นมาใหม่นะคะ โครมาติดค่ะ ก็จะคลายตัวออกมาเป็นโครมาติน นี่ก็จะเป็นการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสนั่นเองนะคะ แล้วก็จะจบที่การแบ่งไซโทพลาซึมค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นเซลล์ลูกทั้งหมด 4 เซลล์นะคะ ซึ่งมีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น จบแล้วค่ะ นี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวครูโบจะให้นักเรียนลองทบทวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจากคลิปต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เห็นเป็นภาพแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวเพื่อที่จะทบทวนกระบวนการทั้งหมดของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกันค่ะ จากคลิปนะคะนักเรียนก็ได้เห็นขั้นตอนต่างๆของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทั้งไมโอซิส 1 แล้วก็ไมโอซิส 2 กันแล้วนะคะเราลองมาทบทวนการแบ่งเซลล์ตั้งแต่การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสจนถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกับแบบฝึกหัดทบทวนกันเล็กน้อยนะคะมาดูกันเลยค่ะข้อ 1 ค่ะ ข้อใดเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนักเรียนต้องแยกความแตกต่างระหว่างไมโตซิสกับไมโอซิสให้ออกแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ มาดูทีละ choice เลยค่ะข้อ 1 ได้เซลล์ใหม่2เซลล์มีโครโมโซมเหมือนเดิมทุกประการใช่ไหมคะไมโตซิส ข้อนี้ถูกต้องเลยค่ะอ่านมาข้อแรกก็ตอบเป็นคำตอบที่ถูกนะคะไมโตซิสจะได้เซลล์ลูกออกมา2เซลล์แล้วก็มีโครโมโซมมีจำนวนเท่ากับ เซลล์ตั้งต้นทุกประการแต่ถ้าเกิดเป็นไมโอซิสจะได้เซลล์ลูกออกมา4เซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 ค่ะ ถ้าไม่มีการแบ่งไซโทพลาซึมภายหลังการแบ่งนิวเคลียสค่ะเซลล์จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะเซลล์จะเป็นยังไงข้อ 1 เซลล์จะมีหลายนิวเคลียสเกี่ยวไหมคะ ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมคะข้อ 2 มีการจำลอง DNA มากกว่า 3 ครั้งอ๋อข้อนี้ยิ่งไม่เกี่ยวเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ข้อ 3 มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสหลายชั้น อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจลองเก็บไว้ก่อนนะคะข้อ 4 จำนวนโครโมโซมจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ข้อนี้มีส่วนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดพอแบ่งนิวเคลียสแล้วได้เป็น2นิวเคลียสเนี่ยค่ะถ้าไม่มีการแบ่งไซโทพลาซึมให้ออกแยกออกจากกันเป็น2เซลล์เนี่ยค่ะจำนวนโครโมโซมที่อยู่ในนิวเคลียสทั้ง2อันเนี่ยค่ะก็จะมารวมกันเป็นโครโมโซมจำนวนเบิ้ลเข้าไปเท่านึงเป็น2เท่านั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็น่าจะตอบที่ข้อ 4 ก็คือจำนวนโครโมโซมจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ต่อไปค่ะข้อ 3ข้อใดกล่าวถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะข้อ 1 ทำให้มีเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เดิมที่ชำรุดใช่ไหมคะ ไม่น่าจะใช่เพราะว่าการมีเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เดิมที่ชำรุดเนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนั่นเองข้อ 2 ทำให้เซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ข้อนี้คือคำตอบเลยเพราะว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีจำนวนโครโมโซมครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อ 4 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ในระยะแอนนาเฟส 1 และระยะแอนนาเฟส 2 อันนี้นักเรียนจะต้องทบทวนหน่อยค่ะระยะแอนนาเฟสจำได้ไหมเอ่ยเป็นระยะที่ มีการแยกกันจำได้ไหมมีการแยกกันแต่ถ้าเป็นระยะแอนนาเฟส1เนี่ยค่ะมันจะเป็นการแยกกันของโครโมโซมที่คู่กันหรือ homologous chromosome ใช่ไหมคะแต่พอเป็นระยะแอนนาเฟส2เนี่ยจะเป็นการแยกกันของโครมาติดในแต่ละโครโมโซมนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือข้อ 4 นั่นเองระยะแอนนาเฟส1ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1เนี่ยค่ะจะเป็นการแยกกันของ homologous chromosome แยกไปทั้งปาท่องโก๋แต่ละตัวเลยค่ะก็คือแยกไปในโครโมโซม1อันจะมีโครมาติดติดกันอยู่นะคะแต่ในระยะแอนนาเฟส2เนี่ยค่ะจะเป็นการแยกของโครมาติดในโครโมโซมแท่งเดียวกันเนี่ยแยกคู่ออกจากแยกแท่งออกจากกันนั่นเองนะคะนี่คือความข้อ 4 คือคำตอบเป็นข้อ 4 ข้อ 5 ค่ะเพราะเหตุใดสิ่งมีชีวิตจึงต้องมีการแบ่งเซลล์ข้อนี้ไม่มี choice มาให้เราเลือกแล้วนะคะเพราะเหตุใดสิ่งมีชีวิตจึงต้องมีการแบ่งเซลล์ก็แน่นอนเป็นจุดประสงค์ของการแบ่งทั้งไมโตซิสและไมโอซิสนั่นเองสิ่งมีชีวิตต้องมีการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสก็เพื่อเจริญเติบโตหรือเพิ่มจำนวนเซลล์ใช่ไหมคะส่วนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสก็มีจุดประสงค์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเพราะสิ่งมีชีวิตต้องมีการเจริญเติบโตและมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการแบ่งเซลล์แล้วค่ะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไปแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเรื่องใหม่ที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีความยากค่ะนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนด้วยการเปิดคลิปของครูโบดูหลายๆรอบบวกกับการไปอ่านจากหนังสือเรียนของเรานะคะแล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปของครูโบค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education